ช่องส่องผี วันพุธที่ สิบ มิถุนายนนี้ พบกับ
การที่เรามาวัดนี้เรามาทวงคืนความยุติธรรมครับ
เพราะเหตุใดวัดที่เคยเฟื่องฟูแต่อยู่ๆกลับซบเซา
วัดแห่งนี้นะครับ อดีตเคยมีคนมานั่งสวดมนต์ทุกวันจันทร์เป็นหลักหมื่น ปัจจุบันนี้เงียบเหงามาก
และการสืบค้นประวัติศาสตร์นอกตำรา
confirm ว่าที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระเจ้าแก้วฟ้า
ค่ะ เนี่ยค่ะ ท่านมาอยู่ข้างหน้าพี่ก็มีเนี่ยค่ะ พี่เห็นไหมอ่ะ
เจอแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้ว
ร่วมหาคำตอบได้ใน ช่องส่องผี พุธนี้สองทุ่มสิบห้าทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก แก้วฟ้าต้องกลายเป็นวัดที่ไม่ไป เพราะโดนอาถรรพ์หรืออย่างไร ต้องดูห้ามพลาดเด็ดขาด อืม